iOS 14 สามารถเคาะหลังเครื่อง 2 ที ก็สั่งให้ iPhone ทำนั่นทำนี่ได้แล้วนะครับจะต้องตั้งค่ายังไงและรุ่นไหนจะสามารถทำได้บ้าง เดี๋ยววันนี้ตี๋ไอซ์มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เป็นอีกฟีเจอร์ลับฟีเจอร์หนึ่งที่เป็นไฮไลท์มากๆเลยนะครับ คนก็ถามเข้ามาเยอะมาก หลังจากที่ทำคลิปฟีเจอร์ที่ Apple ไม่ได้บอกในงานนะครับ ก็มีฟีเจอร์ตรงนี้แหละ ที่คนเนี่ยสนใจมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือฟีเจอร์ Back Tap นั่นเองนะครับ เพื่อสั่งใช้งาน iPhone โดยการแตะด้านหลังนะครับ อันนี้เนี่ยหลายๆ คนก็อยากจะได้มาเพราะมันสะดวกมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็มีคนถามเข้ามาอีกครับว่า iPhone SE ทำได้ไหม iPhone 7 ทำได้ไหม รุ่นไหนทำได้บ้าง แล้วมันสั่งใช้งานยังไงของผมไม่เห็นมีเลยครับ อันนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ชัดๆ ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ซึ่งก่อนจะไปดูนะครับตี๋ไอมีคำถามนิดนึงนะ ว่าถ้าแตะ 2 ครั้งแล้วสั่งใช้งาน iPhone เนี่ยเพื่อนๆจะสั่งให้ iPhone ทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์เล่าให้ตี๋ไอฟังนิดนึงแล้วกันนะครับตี๋ไอรอตอบคอมเมนต์อยู่นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยแล้วกันนะครับใกล้จะถึงแสน sub แล้วนะ อีกนิดเดียวจริงๆนะช่วยๆกันอีกนิดเดียวนะครับผม โอเค ถ้ากดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดว่าทำยังไงถึงจะใช้ฟีเจอร์ Back Tap นี้ได้ อย่างแรกเลยนะครับ ต้องเป็น iPhone ที่อัปเดตเป็น iOS 14 นะครับผมอันนี้สำคัญเลยนะครับ เพราะว่าฟีเจอร์ความสามารถตรงนี้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะ iOS 14 เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะใช้ฟีเจอร์ตรงนี้จริงๆเนี่ยตี๋ไอก็ทำคลิปว่าทำยังไงถึงจะอัปเดตเป็น iOS 14 ให้แล้วนะครับผมไปตามดูกันได้นะ แต่ต้องเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยยังเป็นตัวเบต้านะครับ อาจจะมีปัญหามีบั๊กต่างๆ ได้นะ ต้องพร้อมใจเตรียมใจในการที่จะอัปเดตนะครับ และสมมติว่าถ้าอัปเดตแล้วเนี่ยไม่พึงพอใจนะครับ มันต้องไปหาวิธีการ downgrade นะครับ กลับมาใช้ iOS 13.5.1 ได้นะครับ ซึ่งวิธีมันจะยุ่งยากมากๆเลยนะครับ ต้องไปต่อกับคอมนู่นนั่น ต้องหาสายหาอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยวิธี downgrade นะครับ เดี๋ยวตี๋ไอจะทำมาให้อีกทีแล้วกันว่าจะทำการ downgrade ไปใช้รุ่น iOS 13.5 เหมือนเดิมได้ยังไงหลังจากที่เราอัพเป็น iOS 14 ไปแล้วนะครับผม โอเค อันนี้ข้อแรกนะครับ ส่วนข้อที่ 2 iPhone ที่จะใช้ได้นะครับ ความสามารถ Back Tap ตรงนี้เนี่ยต้องเป็น iPhone 10 ขึ้นไปนะครับ ถัดมา SE ก็ต้องใช้ได้สิ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า SE 2 ไม่สามารถใช้ฟีเจอร์ Back Tap นี้ได้นะครับอาจจะเขาจะสงวนไว้ให้กับตัว iPhone ที่เป็นแบบหน้าจอเต็มขอบเต็มจอแบบนี้นะครับนะต้องมีพวก iPhone 10 iPhone XR 10s ตระกูล 10s นะครับ แล้วก็ iPhone ตระกูล 11 นะครับผมตัวนี้ก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานของมันนะครับ ก็ตามนี้เลยครับสำหรับคนที่อัปเดตเป็น iOS 14 เรียบร้อยแล้วนะครับ และอยากสั่งฟีเจอร์ Back Tap แบบนี้นะครับ แตะ 2 ทีเนี่ยสั่งการใช้งานต่างๆใน iPhone ได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับไปที่หัวข้อการช่วยการเข้าถึงนะครับ นี่เลยก็ไปที่การสัมผัสนะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาที่ล่างสุดเลยนะครับ จะเห็นหัวข้อที่ชื่อว่าแตะด้านหลังนะครับ เราก็กดเข้าไปนี่เขาก็จะให้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้การแตะ 2 ครั้งเนี่ยทำอะไร แตะ 3 ครั้งเนี่ยทำอะไรนะเราไปดูที่การแตะ 2 ครั้งนะครับ นี่เขาจะมีให้สั่งใช้งานเยอะแยะเลยนะครับ การดึงหน้าจอนะครับเขย่าถ่ายภาพหน้าจอ แถบสลับแอปปิดเสียง ปุ่มลัดช่วยเหลือการเข้าถึงเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรนะครับ ล็อกหน้าจอศูนย์ควบคุมนะศูนย์แจ้งเตือนหน้า home Siri ต่างๆนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของการช่วยการเข้าถึงอื่นๆด้วยนะครับ สามารถกลับสีนะครับแบบคลาสสิกกับสีแบบอัจฉริยะ สั่งการด้วยเสียงซูมแว่นขยายนะครับ อ่านหน้าจอ Assistive Touch นะครับ Voice Over เนี่ยนะการเลื่อนก็มีนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ถ้าใครมีแบบ shortcut นะครับ การสั่งใช้งาน shortcut ต่างๆเนี่ยก็สามารถสั่งใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ตี๋ไอซ์ก็มีคำสั่งแค่ถ่ายรูปกับการทำเป็นรูปเป็นช่องๆนะครับก็มีแค่นิดเดียว ถ้าใครมีอื่นเนี่ยก็สามารถเซตได้เลยนะครับ แตะ2ทีแป๊ะๆเนี่ยมันก็จะสั่งงานได้เลยนะ ปกติเนี่ยจะเลือกเป็น 2 ครั้งเป็นศูนย์ควบคุมแล้วกัน เพราะว่าขี้เกียจเอื้อมมือไปสุดแบบเหมือนปัดลงมาลำบากไงนะครับ ส่วนการแตะข้างหลัง 3 ทีนะอันนี้ก็มีเหมือนกันเลยนะครับ ก็เลือกได้มี 2 แบบก็คือ 2 ครั้งกับ 3 ครั้ง อันนี้ 3 ครั้งแต่ไอเลือกไปถ่ายหน้าจอแล้วกัน เพราะว่าถ่ายหน้าจอปกติใน iPhone แบบนี้มันต้องกดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ อันนี้ก็แตะ3ที เนี่ยครับสบายมากๆเลย ถือว่าช่วยให้เราประหยัดเวลาประหยัดกำลังในการเอื้อมไปกดนู่นนี่นั่นนะครับเป็นฟีเจอร์ลับที่ไฮไลท์มากๆเลยนะครับกับ Back Tap ตัวนี้นะ คลิปนี้นะครับก็เรียกว่าน่าจะตอบข้อสงสัยของใครหลายๆ คนมากๆเลยนะครับว่าอยากจะได้ฟีเจอร์ Back Tap ตรงนี้แล้วของหนูมันไม่มีของผมมันไม่มีนะครับรุ่นไหนใช้ได้บ้างก็น่าจะตอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับฝากแชร์คลิปนี้ไปด้วยละกันเผื่อใครที่สนใจฟีเจอร์ตรงนี้แล้วยังไม่รู้นะครับว่ามันมีฟีเจอร์ตรงนี้อยู่หรือว่าเขาสงสัยว่าเครื่องเขาใช้ได้หรือเปล่านะครับถ้าแชร์ไปเขาก็จะได้หายสงสัยนะช่วยๆกันแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมตอบคำถามที่ไอที่ถามไปตอนต้นคลิปด้วยแล้วกันนะครับว่าถ้าสั่งใช้งาน2 tap แป๊ะๆได้เนี่ยอยากจะให้ iPhone ทำอะไรนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจกับทีมงานอาตี๋รีวิวด้วยนะสำหรับวันนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ